เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กิฟจะพาไปดูนะคะเจ้ารุ่นนะคะแคปโฟยกสูงเกรดรุ่น แซด ว่ามีที่ใส่ขวดน้ำให้เรากี่ที่ค่ะ จุดที่หนึ่งค่ะ และจุดที่สองค่ะ และจุดที่สามค่ะ ไปจุดที่สี่กันเลยค่ะ ไปต่อกันจุดที่ห้าค่ะ ต่อด้วยจุดที่หกค่ะ ต่อที่จุดที่เจ็ดค่ะ และจุดที่แปดค่ะ ไปตามตามกันกันที่จุดที่เก้าเลยนะคะ และนี่คือจุดสุดท้ายจุดที่สิบค่ะ